นี่ฟ้าทะลายโจรนะครับที่เอามาจาก การเพาะเม็ด แล้วก็เรามาดำย้ายถุง ได้3 วันแล้ว เดี๋ยวต้องรอฟื้นก่อน รอให้เขาฟื้นก่อนตอนนี้ก็เริ่มฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับ เริ่มฟื้นขึ้นแล้วเป็นเบี้ยก้านะครับ พอเริ่มฟื้นเดี๋ยวเราตัดยอดทีนึงให้เขาแตกพุ่มมันจะได้สวยงามแล้วก็จะมี เอาไปแจกเพื่อนๆในสมาชิกนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่ทำงาน ก็เพาะไว้ประมาณสัก1,000 กว่าต้นนะครับ ฟ้าทะลายโจรเดี๋ยวเราจะลงแปลงไว้แล้วก็จะทำยา นะครับสำหรับผู้ที่ สนใจ ลองไปทดลองใช้อยู่นะครับ แล้วก็ทำเป็นสารสกัด ทำเป็นแคปซูลก็ได้กินสดก็ได้ ใช้ยอดแบบนี้4 ยอด 5 ยอดเนี่ย ไปล้างให้สะอาด แล้วก็เคี้ยวแล้วก็กลืนไปเลย ช่วงจังหวะเคี้ยวเนี่ย ก็พยายามเคี้ยวแล้วก็กลืนทีเดียวมันจะได้ไม่ขม เพราะว่าตอนแห้งแล้วเนี่ยขนาดเราบดเนี่ยกลิ่นขมมันยังเข้าคอเลยมันขมมากอันนี้ขมมาก แต่มันก็ช่วยรักษาเราฉะนั้นเราก็ต้องยอม ที่จะทนขมไปเพื่อรักษาตัวเองนะครับอย่าให้มันลงปอด พยายามให้ดักมันไว้ที่ต่อมทอนซิล ฉีดไว้ที่ทอนซิลซ้ายขวาเนี่ยหา ตัวสเปรย์ฉีดเอานะครับทำเป็นสารสกัดแล้วก็ฉีดเอามันก็จะทำให้ช่วยได้บ้างผมคิดว่านะมันจะช่วยได้บ้าง ดีกว่าปล่อยให้มันลงปอดและอันตรายกว่านะครับไอ้ตัวเนี้ยเราไม่ได้ใส่ ตัวหอมระเหยอย่างอื่นเราใช้แอลกอฮอล์ ก็คือตัววอดก้าแล้วก็ตัว ของ ฟ้าทะลายโจรเลยนะครับ มันก็ มีแอลกอฮอล์ กับตัว สารสกัดของ ฟ้าทะลายโจรนะครับ ฟ้าทะลายโจรนะครับหลังจากที่เรา เด็ดใบมาแล้วเนี่ย เราก็มาตากแห้งโดยผมใช้เนี่ยตู้อบ นะครับมันก็จะควบคุมอุณหภูมิ ไม่เกิน50 องศา ผมตากอยู่ประมาณ2 วัน นะครับมันก็จะได้ ใบฟ้าทะลายโจรที่ยังคงความเขียวไว้นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ตากแบบพาราโบลา เราตากแบบตู้อบมันก็จะได้แบบนี้ นะครับนี่เราเก็บมาแล้ว เนี่ยมาดูลักษณะของตู้อบนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะไปบดอีกทีนึงนะครับ โอเคครับ พอเราได้ใบฟ้าทะลายโจรแล้วนะครับ เราก็ไปล้างให้สะอาดล้างให้สะอาดเสร็จแล้วเราก็ไปตาก ประมาณ 2-3 แดดนะครับเพื่อให้มันแห้งพอแห้งเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอามาบดให้มันเป็นผงเพื่อให้ง่ายต่อการที่เราจะเอามาหมักใส่โหลแก้วเนี่ยนะครับมันจะมีความจุเพิ่มขึ้นดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำการบดกันก่อนนะครับให้มันได้ตัวฟ้าทะลายโจรบดก่อนนะครับ เราก็ใช้บูลินิกแบบนี้ครับปั่นนะครับ แล้วก็ค่อยปั่นไป แต่ถ้าใครไม่มีก็แช่มันทั้งหมดเนี่ยแต่มันจะเปลืองในตัวแอลกอฮอล์แค่นั้นเองเราก็ทยอยปั่นไป ปั่นให้มันได้ละเอียดละเอียดนะครับเนื้อสัมผัสมันจะได้เยอะขึ้น แต่ถ้าใครมีโหลใหญ่ๆเราก็ทำได้ นะครับ จะลองค่อยๆปั่นเพราะโหลมันเล็ก ปั่นหยาบนะครับไม่ได้ปั่นละเอียด แค่นี้แล้วเราก็ เทไว้ก่อน ทำไปนะครับประมาณผมใช้อยู่ประมาณ200 กรัมนะครับก็ใช้อยู่โหลประมาณครึ่งกิโลครึ่งลิตร ค่อยๆทำไปเรื่อยๆจะได้ความจุของตัวโหลเนี่ยพอดี ไม่ต้องให้มัน ใส่เป็นแบบนี้มันจะเปลืองแอลกอฮอล์นะครับ ถ้าใครทานสดได้ก็ลองทานดูนะครับมันจะเหม็นเอ้ยมันจะเขียว มันจะขม มันจะขมค่อนข้างขม หลังจากได้ที่เราได้บดแล้วนะครับ เราจะได้ฟ้าทะลายโจรผงแบบนี้นะบดหยาบทีนี้เราก็หาโหลมาใส่ นะครับ หาโหลมาใส่ อันนี้เขาเรียกสกัดด้วยแอลกอฮอล์นะครับ ก็คือใช้แอลกอฮอล์ 40% จะเป็นเหล้าขาวก็ได้แต่ให้มันดีกรีถึง 40% ปกติผมใช้วอดก้าในการที่จะไปทำไอ้ vanilla extract นะครับ เลยก็จะมาใช้กับตัว ฟ้าทะลายโจรเพราะว่า ตัววอดก้าเองเนี่ยเวลา ใช้ไปแล้วเนี่ยมันจะไม่มีกลิ่นของแอลกอฮอล์เราก็จะไปแต่งกลิ่นได้ นะครับ เราใช้แค่2ขีดนะครับก็ได้โหลแล้วพยายามอัดให้แน่น อัดให้แน่นลงไปนะครับ น้ำหนัก ขมนะครับมีฤทธิ์ขมเย็น ครับฟ้าทะลายโจร ครับได้1โหลนะครับ 1โหลแล้วโหลเนี่ยอีก1โหลโหลประมาณ500 ml นะครับทีนี้เราก็จะใส่แอลกอฮอล์ลงไป ใส่ให้ท่วมนะครับ ใส่ให้ท่วม ก็คืออยู่ที่ปิด โหลนี้ใช้ไป1ขวดนะครับวอดก้า1ขวด แล้วเราก็กดพยายามกดไว้ แล้วหมักไว้อย่างเงี้ยครับ 7-10 วันนะครับ ปิดฝา แช่ไว้ พยายามเขย่าทุกวัน ให้มันเนื้อแอลกอฮอล์เนื้อสารสำคัญนะครับออกมานะครับ หลังจากได้10 วันนะครับ เราก็เอาน้ำเนี่ยมากรอง นะครับกรองละเอียดเสร็จแล้วเราก็หาสเปรย์แบบนี้ ที่มีก้านอย่างนี้นะฮะใส่เข้าไป เวลาใช้เราก็ฉีดไปที่ต่อมทอนซิลซ้ายขวาเนี่ย ดักไว้ก่อน ฉีดซ้ายฉีดขวาดักไว้ก่อน มันก็จะไม่ค่อยขมไม่ค่อยขมก็ลองดูนะครับ ก็เป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ อยู่ในสถานการณ์โควิดแบบนี้ก็อาจจะช่วยบ้างได้บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ขอบคุณครับ